สวัสดีนะจ๊ะทุกคนจ้ามาพบกับหนิงอีกแล้วจ้าในสะใภ้ตุรกี madam ตุรกี มาดามขี้กากดากโกนนะจ๊ะทุกคนจ้ามาจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มาดามหนิงด้วยนะคะอ๋อแล้วมีคำเตือนด้วยนะคะว่าคำเตือนอ่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง <laughs> เพราะนี่มันเป็นความคิดเห็นของหนูของมาดามหนิงเท่านั้น คลิปนี้มีคำเตือนด้วยนะคะ ทุกคนจ๋าเออมาจ้าวันนี้หนูก็จะมาพูดเรื่องเปลี่ยนศาสนา เรื่องศาสนาเนาะเอาเรื่องศาสนา อันนี้ขอพูดแค่คลิปเดียวนะคะ ที่เป็นเน้นๆศา ศาสนาอ่าเมื่อหลายวันก่อนที่หนูพูดเรื่องศาสนาลงไปเนาะที่ว่าอ่าผู้สาวไทยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนศาสนาก็ได้ในกรณีที่แต่งงานกับผู้ชายตุรกีนะจ๊ะอ่าอันนี้คือหนูบอกไปอธิบายไปพูดไปเนาะอาจจะมามีพี่ๆหลายๆคนที่แกไม่เข้าใจอ่าแกก็เลยคอมเมนต์หนูมาอ่าคอมเมนต์ใต้คลิปหนูมาเนาะว่าประมาณว่า เป็นคนพุทธไม่ชอบ อ่า ไปเป็นมุสลิม แกพูดแบบนี้เนาะ อ่า เหมือนประมาณว่าไปเป็นคนอาจจะไปเป็นคนพุทธดีๆไม่ชอบทำไมต้องไปเป็นมุสลิมอะไรประมาณนี้เนาะ อ่า ในความหมายของแกเนาะ อ่า หนูก็อ่านมาหลายวันแล้วแหละ แต่ว่า อ่า หนูก็ หนูก็ยังไม่ได้พูดอะไรเนาะ เพราะว่าหนูก็รอให้แบบ อ่า ให้แก ให้แกได้อ่ะเหมือนว่าได้ทบทวนกับคำพูดหนูหรืออะไรประมาณเนี้ย เออ เพราะหนูก็จะพูดประมาณว่า สาวไทยที่มาแต่งงานกับผู้ชายตุรกีไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนศาสนาก็ได้นะจ๊ะ ต่อให้ได้สัญชาติคุณจะไม่เปลี่ยนก็ได้ อ่า มันขึ้นอยู่กับตัวเราในกรณีแบบนี้ หนูพูดไปแบบนี้ใช่ไหมทุกคน <laughs> พี่แกอาจจะไม่เข้าใจเนาะ เออว่า อ่า ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนศาสนาก็ได้ นับถือพุทธก็ได้เนาะ ที่นี่ประเทศตุรกีเขาก็ไม่ได้ อ่า ยึดติดหรือว่าบังคับอะไรแบบนี้เนาะ อ่า แล้วแต่บางคนบางครอบครัวที่เขาเคร่งศาสนา อ่า เขาอาจจะแบบมีแฟนแล้วอยากให้แฟนนะเปลี่ยนศาสนาตามเขาก็มี เออเขาก็อยากให้เปลี่ยนแหละใช่ไหมล่ะ อ่า เพราะใคร อ่า เพราะที่นี่เขานับถือมุสลิมอิสลาม ไม่ว่ายังไงเนาะเขาก็อยากให้เปลี่ยนเป็นปกติ แต่ประเทศไทยเราก็อาจจะแบบ อาจจะมีคำถามหรืออะไรแบบเนี้ย เออ เนาะ อันนี้ก็ว่าก็บอกกันไปเนาะว่า พี่ พี่คนนี้นะ หนู หนูอยากจะบอกว่าการที่จะเปลี่ยนศาสนามันก็เป็นขึ้นอยู่กับความเต็มใจของแต่ละบุคคลเนาะพี่เนาะ อ่า เพราะฉะนั้นแล้วตัวพี่เองก็ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับใครหรือต่อว่าใครหรือตำหนิใคร เพราะฉะนั้นแล้วพี่นับถือพุทธดีก็ดีไป ไม่เป็นไรมันคือ เราไม่ว่ากัน อ่า ใครจะนับนับถืออิสลาม ก็มันเป็นมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนาะพี่เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะเราจะไม่ตำหนิติเตียนกันนะพี่เนาะ อ่า เพราะว่าที่หนูมาพูดเนี่ยมันก็เป็นแค่ อ่า เรื่องเฉยๆว่าเออไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้ หรืออยากจะเปลี่ยนก็แล้วแต่ อืม เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นความสมัครใจของสาวๆของสาวไทยเนาะพี่เนาะ เราจะไม่ว่ากันนะพี่เนาะ อันนี้เนาะ อันนั้นก็เรื่องของเขานะคะพี่ขา เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่จำเป็นต้องติเตียนใครนะพี่เนาะอ่ะต่อไป ต่อไปคำถามพี่ต่อไปคำพูด อ่า ต่อไปคำอ่าคอมเมนต์ต่อไปเนาะอ่าพี่แกพูดมาว่า อ่าใต้คอมเมนต์เนาะอันนี้เรื่องต่อไปนะอืมที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยถูกบ้างผิดบ้างรู้จริงบ้างรู้ไม่จริงบ้างแกพูดอย่างนี้เนาะแต่หนูก็ไม่รู้หรอกว่าแกหมายถึงอะไรอ่าที่แกมาคอมเมนต์กับ อ่าเรื่องจริงที่ผู้หญิงต้องรู้ผู้ชายตุรกีให้ค่าผู้หญิงไทยเราต่ำจริงไหมอ่าเรื่องแบบนี้เนาะที่หนูพูดเนี่ยหนูหมายถึงเนาะที่ว่าอ่าเคยมีพี่ผู้หญิงคนนึงมาให้ให้ค่า อ่าว่าผู้ชายตุรกีเขากดดันกดขี่ข่มเหงอ่าผู้หญิงไทยจริงไหมผู้หญิงตุตุรกีจริงไหมอะไรประมาณเนี้ยเนาะ อ่าแกก็เลยเหมือนที่พูดมาหนูไม่รู้แกหมายถึงใครเนาะอ่าหมายถึงตัวหนูหรือเปล่าที่หนูว่าพูดรู้จริงบ้างไม่รู้จริงบ้างอันนี้ถ้าพี่ผ่านมาได้ดูคลิปหนูนะ หนูก็อยากให้พี่ตำหนิติเตียนมาได้เลยว่าอันไหนที่มันไม่จริงอันไหนที่มันจริงอ่าเพราะว่าถ้าพี่เขียนมาแบบนี้ตัวหนูเองหนูก็ไม่รู้เนาะว่าอันไหนที่หนูพูดผิดอันไหนหรือที่หนูพูดไม่ไม่ถูกหรือผิดอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นแล้วพี่ก็ตำหนิติเตียนมาเลยเป็นข้อๆมาเลยเนาะอ่าพี่อย่าพูดเหมารวมอย่างนี้เนาะอ่าหมายถึงว่าเหมารวมทั้งหมดที่หนูพูดออกไปอ่ามันไม่มีใครรู้จริงร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเนาะขนาดเลยเนาะบางเรื่องเน้นบางเรื่องอ่าพระพุทธเจ้ายังสอนทรงสอนมาแบบนี้เลยเนาะเพราะฉะนั้นแล้วหนิงเองก็ไม่ใช่ Google เนาะ Google ยังมีผิดพลาดเลยใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นแล้วหนูก็รู้อันไหนหนูก็พูดตามนั้นอันนี้คือที่หนูพูดเนี่ยมันคือประสบการณ์จริงของหนูคำเตือนมันคือประสบการณ์ประสบการณ์จริงของหนูที่หนูได้รู้หรือเรียนมาเออไม่ได้เรียนมาสิได้รับรู้และผ่านประสบการณ์ในชีวิตหนูมาอ่าหนูก็มาพูดให้ทุกคนได้ฟังอ่าว่าผู้ชายตุรกีจริงๆเขาก็ไม่ได้เลวร้ายทุกคนบางคนก็มีบ้างบางคนก็ไม่มีบ้างอ่านะจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า จะถูกจะผิดอะไรที่พี่เขียนมาคอมเมนต์มาเนี่ยเขียนเป็นหัวข้อๆมาเลยนะจ๊ะเพราะมาดามหนิงโง่ค่ะเออถ้าพี่เขียนมารู้จริงบ้างไม่รู้จริงบ้างอะไรแบบเนี้ยเออหนูไม่รู้ หนูบ่ฮู้ เออว่าหนูเฮ็ดผิดหรือเว้าถึกเว้าผิดเว้าถูกอันใดเนาะเพราะว่าที่หนูเว้าไปเนี่ยคือประสบการณ์จริงของหนูอ่าที่หนูได้พบได้เจอเนาะจ้ะอ่าหรือว่าอันไหนพี่ว่ามันผิดพี่ก็เขียนมาอันไหนมันถูกพี่ก็เขียนมาอันนี้จริงอันนี้มันไม่จริงเออเขียนมาจ้าแย้งมานะคะเออเพราะประเทศตุรกีมันก็หลายครอบครัวหลายพันร้อยพ่อพันแม่เออมันก็อาจจะไม่เหมือนกันทั้งหมดเนาะหนูก็บ่แม่น Google เออ <laughs> หนูก็เป็นบุคคลธรรมดาเป็นอีหนิงธรรมดาเนาะจ้าเป็นมาดามขี้กากเนาะจ้าเออแต่หนูพูดน่ะก็คือในเรื่องส่วนตัวของหนูที่หนูอ่ะ อ่าได้รับรู้มาได้เรียนรู้มาอ่าที่หนูได้เห็นแต่ละวอแต่ละวันอ่าว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงอ่าหนูอาจจะไม่รู้ทั้งหมดนะเนาะพี่เนาะอืม หนูอาจจะไม่รู้ทั้งหมดเนาะในประเทศตุรกีเนี้ยอยู่สิบปียี่สิบปีสามสิบปีหนูก็ยังไม่อาจไม่รู้ทั้งหมดเนาะพี่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็อ่าที่หนูพูดไปเนี่ยก็คือมันคือประสบการณ์จริงของหนูนะพี่เนาะอ่าต่อไปนะคะเอออย่างที่บอกนะการเปลี่ยนศาสนาเนี่ยเออกลับมาย้อนเรื่องการเปลี่ยนศาสนาเนาะสาวไทยสาวไทยทั้งหลายจ๋าสาวไทยทั้งหลายแหละ ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเน้น ไม่ต้องไปเครียด อ่า ถ้าสมมุติว่า คุณไม่อยากเปลี่ยนก็คือไม่ต้องเปลี่ยน ถ้าอยากเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนแต่จริง ๆเขาก็อยากให้คุณเปลี่ยนเนาะเออ ใจจริงของเขาเขาก็อยาก เพราะว่า อ่า มันเป็นเรื่องปกติเนาะเออ มันเป็นเรื่องปกติเขาก็อยากให้คุณเปลี่ยนศาสนาเป็นก็เป็นเรื่องปกติเนาะเออ แต่ว่าอย่าลืมตกลงกันคุยกันก่อนที่จะแต่งงานกัน ว่าฉันขอเปลี่ยนศาสนา ถ้าเปลี่ยนศาสนา ฉันขอไม่คลุมผมได้ไหมฉันขอแต่งตัวปกติได้ไหมแต่ว่าฉันจะนับถือเปลี่ยนศาสนาให้คุณ อ่า ฉันไม่คลุมผมนะ อ่า ก็คือมันจะมีสามระดับใช่ไหมการเปลี่ยนศาสนาเนี่ย การเปลี่ยนศาสนามาเป็นอิสลามมุสลิมเนี่ย อ่า ที่ประเทศตุรกีมันจะมีสามระดับ อ่า ในความคิดของหนูนะ ในความคิดของหนู ระดับแรกก็คือ เปลี่ยนศาสนาแต่ใส่เสื้อผ้ายังไงก็ได้ ไม่คลุมผมนะจ๊ะ แต่งตัวหนูเนี่ยเหมือนหนูปกติเนี่ย ไม่คลุมผม อันนี้ระดับแรกนะ ระดับที่สองก็คือคลุมผมอย่างเดียว อ่า คลุมผมแต่ว่าใส่เสื้อผ้าปิดนิดนึงอะไรแบบเนี้ย อ่า ระดับสามก็คือรุ่นเคร่งศาสนาเลยเนาะ รุ่นเคร่งศาสนาก็คือคลุมดำทั้งตัวเลยนั่นคือเคร่งศาสนาออกแนวอาหรับเนาะทุกคนจ๋า อ่า มีสามระดับนะถ้าใครมีระดับสี่ระดับห้าก็อ่าก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ ติติงมาได้เลยจ้ะ อ่านะจ๊ะ แล้วก็จะมีละหมาดอยู่แล้วเนาะ เออ ก็เหมือนกับเขาก็ให้เราเรียนรู้ไปแหละว่าเออการละหมาดอะไรประมาณเนี้ย แต่บางคนไม่ละหมาดก็มีนะเปลี่ยนศาสนาแต่ไม่ละหมาดก็มี เพราะว่าคือ บางคนเขาไม่เข้าใจอ่ะ คือเราอยู่ประเทศไทยบางคนนะนะโมตัสสะเนี่ย เรายังท่องได้ใช่ไหม ก็เหมือนกันถ้าเรามาเปลี่ยนศาสนาเป็นศาสนาอิสลามมา เราก็ต้องมาเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย เออ บางทีเราอยู่ประเทศไทยเรายังไม่รู้ทั้งหมดของภาษาบาลีอะไรเลยใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดมาเปลี่ยนเป็นอ่าอิสลามเงี้ยเราก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดใช่ไหมเออ มันก็อะไรเป็นอะไรที่ลำบากนิดนึงเนาะ เออ ก็อธิบายให้เขาฟัง ฉันขอเวลาหน่อยหรืออะไรแบบเนี้ย เพราะว่าการเปลี่ยนศาสนาจะมาบังคับกันไม่ได้มันคือมันถือถือว่าบาปเนาะทุกคนจ๋า ถือว่าบาปเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะ คุยกันกับผู้ชายก่อน อืม ฉันจะยอมเปลี่ยนให้คุณก็ได้ แต่ว่าให้เวลาให้โอกาสฉันหน่อยให้เวลาฉันหน่อย อ่า มันแค่มันก็แค่นั้นเนาะทุกคน ไม่ต้องไปวิตกกังวลว่า ถ้าเกิดว่าฉันไม่เปลี่ยนแล้วผู้ชายจะไม่แต่งงานกับฉัน เออ อย่างงู้นอย่างงี้ไม่ต้องไปวิตกกังวล แต่เธอถ้าเกิดเขาบังคับคุณให้เปลี่ยนศาสนานั้น คุณต้องคิดเอา คุณต้องคิดดีๆว่าเออฉันจำฉันจำเป็นฉันสมควรไหมที่จะต้องอ่าแต่งกับเขาฉันสมควรไหมที่จะอยู่กับเขาต่อไปอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าการเปลี่ยนศาสนาการนับถือศาสนาอิสลามมันก็มีทั้งดีและก็ไม่ดีใช่ไหมทุกคนถ้าใครยอมรับได้มันก็ดีไปถ้าใครยอมรับไม่ได้อ่ะเออมันก็จะแย่สำหรับเราเนาะเพราะว่าถ้าการการเปลี่ยนศาสนา เปลี่ยนเป็นศาสนาอิสลามอ่ะมันก็มีห้ามข้อห้ามหลายๆอย่างใช่ไหมทุกคนอ่ามันอาจจะหนักกว่า อาจจะหนักกว่าพุทธเราเนาะอ่ามันก็หนักนิดนึงนะคะ ทุกคนจ๋าอ่ะก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนนะจบนะคะ ทุกคนจ๋าผลจบนะคะ ผลโดยรวมก็คือ คุณพี่บอกว่าเป็นพุทธดีๆไม่ชอบ จะไปเปลี่ยนเป็นศาสนาอิสลาม ก็อยากจะบอกคุณพี่ว่า ตัวใครตัวมันเนาะคุณพี่จ๋าตัวใครตัวมันนะศาสนาทุกศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดีเนาะเออเพราะฉะนั้นแล้ว ใครจะเปลี่ยนศาสนาหรือนับถือศาสนาอะไรก็เรื่องของเขาเนาะพี่เนาะเราไม่มีสิทธิ์ไปที่จะไปบังคับเขาหรืออะไรแบบนี้นะพี่เนาะเออเพราะฉะนั้นแล้วพี่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตำหนิใครนะพี่เนาะเพราะฉะนั้นนะคะพี่จ๋าแล้วแต่เอ่อตัวใครตัวมันนะจ๊ะสอง สาวสาวที่คบกับหนุ่มตุรกีที่แบบว่ากลัวเรื่องการเปลี่ยนศาสนาไม่ต้องกลัวแต่ว่าก็ลองให้คุยกันดูเนาะคุยกันได้เคลียร์กันได้ว่าเออฉันอยากเปลี่ยนศาสนาแล้วถ้าคุณให้ฉันเปลี่ยนแล้วฉันไม่ขอคุมผมได้ไหมอะไรแบบนี้ก็มีก็ลองคุยกันดูลองคุยกันดูได้อะไรประมาณนี้เนาะอ่านะคะพี่จ๋าสามอ่าที่พี่แกเขียนมาประมาณตำหนิหนูประมาณว่าอ่ารู้จริงบ้างไม่รู้จริงบ้างอันไหนที่มันไม่จริงคอมเมนต์มาค่ะคอมเมนต์มาเพราะว่าเขียนมาแบบเนี้ยอีนิงโง่จ้าอีนิงบลู <laughs> เออนิงว่ารู้นะจ้าเออ เพราะว่านิงไม่ใช่ Google อ่านิงมาอยู่ที่นี่แค่หกปีบางคนอยู่สิบปียี่สิบปีเก่งภาษาตุรกีก็ไม่ได้รู้อะไรทั้งหมดในประเทศตุรกีอ่ายังไม่รู้อะไรทั้งหมดในศาสนาของเขาหรืออะไรการวัฒนธรรมของเขาอ่านะจ๊ะทุกคนจ้าเพราะมันลึกซึ้งมากกว่านั้นเนาะเอ่อเพราะฉะนั้นแล้วหนูก็พอพูดในกรณีที่หนูเห็นในกรณีที่หนูประสบพบเจอนะคะคุณพี่ขาอ่าถ้าคุณพี่ อยากรู้หรืออะไรก็ให้คุณพี่เขียนคอมเมนต์มาว่าอันไหนที่หนูพูดไม่จริงหรืออันไหนที่พูดจริงนะจ๊ะคุณพี่คะวันนี้ก็มีแค่สามหัวข้อนะคะทุกคนจ๋ายังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม madam Ning ด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะจ๊ะอ่าถ้าใครเห็นโฆษณาก็อย่ากด <laughs> นะจ๊ะฝากไว้ด้วยนะคะทุกคนจ๋าวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะทุกคนสวัสดีจ้า บ๊ายบาย